มันจะมีก si> ้นอาไระเมนเมก้นกระจาให่เออก้นกระจาห่อนเอ๊ะมันกระจาผิดๆอย่างเพิ่นเห็ดโมผ่านนี่เพิ่นมวยอ้องเนาะหรือว่าหเห็ดละเอียดแมนละเอียดยื่นกัละเอียดคือกันโดี่าตึงยานี่ทํามาจาไงนะคะะหมโอผ่านก็คือว่าไป สบายดีสบายดีบว่าสิเป็นพี่น้องทังไทยัางลาวเลยต่างประเทศก็ขอยินดนีตอนหับข้าวโซซองบาวถามันเฮาอีกแล้วมาผมมาพอกระบ,บาวทถาม้นนี้ทางบาถาก็ได้มาหาทางเอยใหญ่พ่นหรือว่ามาเป็นครั้งแรกเนาะที่เอยใหญ่พ่นเมื่อก่อนนะละเ่อพี่น้องหรือว่ามีข่าวเมื่อก่อนว่าทาง,งานั้นหนุ่มไทยที่ว่าเอาคำปอมมาตัวเพ่นนลเนาะหรือว่าบากถาม้นนี่ก็ได้มาทีมาครับ ทีมงานดุงใหญ่เพิ่นหรือว่าทางเพิ่นก็มีงานมาให้ทางเออไปใหญ่เพิ่นเฮ็ดแน่โอเคทางมาากสิได้ับไปหาทางเพิ่นเด้อสยดีสบายดีเด้อทางมาศิลาเนาะดสบายดีเด้อดุงใหญ่เนาะบ่ทุกคนเนาะโยงนสบายดีเนาะโยหรือว่ามื้อนี้มีงานเข้าของดุงใหญ่เพิ่นมื้อนี้เนาะอยู่อยู่บ่ มีงานเบาสีลาดเพิ่นโูดีสดีๆดีๆดีๆดีงดีๆดีงดาๆดีๆดีๆี้เหๆดีๆด่ๆดีๆดนๆดนๆี้ดาๆดีๆดีๆดยๆานๆ่ีๆดีๆดีานีๆดีๆดีาดีๆขีเดี่ดดีีดีดีๆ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 ด มันนี้บอนี้บครับโอ้ยขอว่าอีสานข่อยตกใจหดเลยได้ยินว่าสิมาแมื้อนี้ก็ออนุญาตเด้อเจ็บคอโอมันมีงานดองงานดองอ๋อนอยนีนแก่มาแกมาแกโอ้นี่ว่างานเข้าปใหม่โย มันแตได้ิบเข้าบ่อยังเข้าบ่อันน้แปงแล้วนี่ตนี่ค่ะนี่ยเพิ่นแมามันมันเป็นได้บ่มอสิละมันมใหญ่เพิ่นบ่มันใหญ่างๆมาได้ยิบเข้าบัดนี้มันยังใหญ่แม่นให้มันน้อยกว่าเก่าแแล้วนีเนาะ ท่านรู้อันนี้เด็กเป็นอไรหนึ่งโดนยุอมเขาเขาเห็นมันมี่ผ่านมาถ้าเขากรมังกระบุงและอันี่นะเออกรบุผ่านแล้วขยิบมือใส่ได้กระ้รงใส่ได้ยื้มมันเด้นี่ใส่ไรข้าวแล้วใส่ไรข้าวแล้วก็ มันเป็นอีหยังอัน้ยมยมยงเผ่านเนี่ยทีบเขาเนี่ยเออีีเขาคือผ่าโเขาเนี่ยัพาะท่าน้ละเอียดเด้โน้แถบก็พูดวาแปลงนางสาวใหญ่เนาะถาถ่าคือสาวใหญ่นี่เพือคิดช่วก่แล้วก็บิ่งกันนี่อันนี้ก็ทท้งนี้ทางยางเนาะเพราะว่ามันคือต่กอนนว่าทีเป็นไปแปลงทา้นอื่นนี่ไปแปงทอื่นมานี้ดิมาหนีมาไอ้ไห่สาวใหญ่แก่สาใหญ่แก่งานเขา งานง่ายเ้ยเนาะคือบอกเอามาแต่ตอนแรกเนาะจะได้ถึงสวยงานเนาะเออเพราะว่าท่านแบบนี้เราใหญ่จะบอกห้ผ่านได้โดยโดยมันบมดละเอียดมันหนีบเต็มสี่ค่ะดีมันจะขี้ร้ายเนาะต้องเอาละเอียดเนาะการให้มันเข่าไปตามอันนี้เขาเขาเพราะว่าเขาเชาตัดก็ต้องให้มันสวยงามไปทำส่งเขาโดยหน่บเต็มสิ่คาะแบบทีแดงานจะได้สามารถจะได้ไหมแค่ได้ประมาณเจ็ดหมือ แต่มือใหม่มาเอาได้แต่เอาต้องแก้ออกบปฏิคภูาหยิบอีกเด้มันก็ซ้าแน่ยเนาะต้องต้องใส่เวลาหน่อนึงเนาะมันมัคือตัองเอาตัดได้โดยโดยเมนเมนแล้วก็มาแก้ตัวห้อยยิบเขาอีกเด้อก็จะมาหยิบเับแต่ว่าแต่ว่าสักใหญ่จะปกปิดไปถาว่าเป็นแบบนี้เนาะบวสีเจ้าสีขาวเลยเพิ่นเขมไม้ก็เป็นสีขาวเนลยขาอีมไม้หนึงประมาณจ้องแท้งเนาแต่ละแต่ละต้องว่าแบบพี่เจ้าจังมากกันอะไรนะ ประมาณผู้ายก็สิบห้าสวสิบหเจ็ดว่าเซร์ลายจะมักเต็บนหนึงเนาะหมักเประมาณสิบหกเน้เชองเอทได้เล่ากัแบบว่าเป็นใหญ่ี่ยเพิ่มมากเพิ่มมากแบบว่าแถมหน้าแบบ่งนดหน้อยนะฮะแต่ว่า่วงนันจะดนเนาะไดูกงอ่าทงทั้งทึงมันบุหินเลยดินให้ ไปว่าสิใหญ่ๆเนาะเออจตว่าได้ล่ๆเนาะแต่ว่านตเป็นแบบยุ่มๆยิ่มๆอันนี้มันจะบ่ผ่านแม่นๆเพราะว่าัให่ใช่กแบบว่าบ่มีความรู้สึกแท้บ่ได้บ่ได้เดอๆเลยดิโตูํา ถ้าเป็นบคนจะบอกว่าใส่อะไรไปเป็นบแบบปูซาเบิ้งยังก็เป็นผู้นะมาใส่มันฮัตเั็นิดนึงนนที่โค้งเป้าคือการบางคนก็จะโกงงามันหน่งกะถ้าโกงเป้ากับโงงานเนาะส่นใหญ่ปูซาอิกกสเป้าในในหนึ่งเนาะเพราะอะไรูซาห็นมัเนาะกอยากูคือการเนาะ <c oughs> eh ้ให no ้ไปตามภูเขาแล้วก็ใส่ได้ให้สีเป็นน้ําเขาคือกันน้อยๆเนาะเขาใส่เป็นสีแบบนี้เด้นี่เขาแปลงงานอยู่แต่ว่าเขาก็ต้งเบิ่งของเขาให้้ผไม้แบบนี้ก็คืสกับบให้ทาเนะ คนที่มาซอยก็เขากลับมาซอยเฮาก็สิเบิ่งนําเขาเด้โนยๆให้ละเอียดไปนํานนนิิๆันทางเทิง่บ่ได้เอาอบ่เทิงนี่สิอลเนาะเอาบอกเพิ่น่อยาดเปาใหญ่ก็บอกบอกอาใหญ่เพิ่นเด้อได้ได้ให้มันยๆใหญ่นใหญ่สเ็ได้เด้อถ้าสิห้มันน้อยลงได้อยู่ถ้าใหญ่บ่ได้เออยากให้เ็นแบบเบิดหวอาเป็นได้อยู่มาเทเหียวเลยบ่้อยได้อยู่่ ใหญ่ๆหั่นอ๋อวีบ่แล้วกันีบ่ได้อูนละอมันจะมีก้นได้เนาะแม่ๆๆก้นก็ใหญ่อ่ะค่ก็ใหญ่เอก็จะิดๆอย่างในึงเนาะเออสิแก้ลงแก้แก้แใหญ่แก้ได้อมใหญ่วนอยคนก็แม่แต่ว่าถ้าเป็นส่งแบบตัวเขาทับตัดได้เขาจะจงได้ออกได้าว่าแอใหญ่แอมันน้อยนะเขาสิแกออกได้ อันนี <Ad> Fast, ้ก็เนารทำกับ uh ซีอาเขาได้โดยได้ว huh. uh ่า huh. ม uh ีไ huh. ด้ได e ้มู้หลายอย่างเนาะอ่า the ถ่าทำเป็น huh. น uh ี่เอากระสีบุก้าใส่แล้วผูส่สิไปใน้อยนิดเนาะแต่ว่าเขาโดยแต่ว่าอันนี้ก็คือว่าแล้วบทบาทละเอียดเนาะแต่ถ้าเป็นผู้ใต้ดยบแล้วเขาละเอียดกับผูนเผ้านเยเออก็เห็นแบบนี้เขาสูบเอา แต่ส่วนร้ายถ้าเขาไปเห็นหน้าอื่นแล้วเขาก็มาหายสาใหญ่คือเก่าเพราะว่าเขาบอกกลับไปเสาใหญ่เ็ดละเอ so. like ียดเบาใจเลยคือเพิ่นเฮ็ดเบาผลาดนี่เพิ่นมวยออกเนาะหรือว่าหายละเอียดแม่น ละอยาโนได้เยาี่ทมาสาใหญ่นะคะผ่านกัคือวไปน้ต่อละเอียดเด้อโนน้กค้ก็มัคุมละเอียดใ่หไม่ได้ไรนี่า่นั่งเบาก็นนาะบันี้เนาะนจะเป็นมือใหม่เนาะมเนมาเ้องห่งเออกมาทั้งสาใหญ่เป็นนั่งตั้งเนาะดนมืออน้เนาะน้ยนนักเฮียน่ักฟอนไปอัน แม่เป็นพ่อได้อยู่่นสิมาตอนนบบี้แต่ว่าเป็นสีมีงานแล้วผนจะมาามเอาโอ้โดยโดยคือสอนใหญ่ซ้อนทุกอย่างนะั่นแหลซสอนทุกอย่างาเลยครับจอน,นีอ้แม่แม่เลยสมมติว่าอันเฮาบ่ได้โมดนี่โมนี่แหไะนี่แต่ว่าเฮาฮหับแต่ว่าเฮามาามเอาอเอาอ,อประมาณนี้เด้คือว่าจบออกไปแล้วนี่การยัง เข่ามาศึกษาได้คือเราจบออกไปหรือว่ายังโมมั่นใจเนาะโมมั่นใจคือคือแปลงแปลงงานบไปอกนนี้มาเรียนทั้งแถบเนาะเอาบอกว่านักเรียนคู่นี้สีบเราออกจากเพิร์นได้ขาออกจากเพิ่นขาผ่านน่บเพิ่นไม่อยโมผ่านแต่บนว่าอ่านท้องสี่นิบแบบว่ามันหน่อยมันใหญ่เทาก็ับสมอห้ผ่านเนี่ยเด่นเลยกันทางก่อนมันหน่อยมันใหญ่เทาก็ับสมอห้ผ่านทางงานสาวใหญ่นี่ได้เรียนตอนนิบมันประมาณจ็กปีเลยมางไอ้งานก็คือแบบว่า สาวใหญ่น่ะอยู่ในโรงงานตะนิบเนาะโอ้องงานตะนิบอยู่ลาวมึ้งอยู่ไทยทั้งอยู่ลาวแล้วก็ไปไทยเนี่ยนหนึ่งไงคือเ้าอยู่น้ำคนไทยอยู่น้ำคนไทยทางภาษาอยู่ทางไทยคือว่าแบบว่าเาเป็นครั้งแรกเลยย แม่เป็นครั้งแรกพอสาวใหญ่อยู่ในโรงงานตัดยิปเนาะแล้วก็เป็นผู้สวยเพิ่นวอรนีิซะเขาสิเซ็กความละเอียดพ่อจังโคจังผ่านงานเลยนะแต่สาวใหญ่มาเฮียนตัวนี้ก็คือเขามาเฮียนสูตรตัดแับนี้นะเมื่อก่อนสาใหญ่จะเป็นเม็ดคือใส่ยังใส่กระโปรงกระเป๋าเขาเป็นเม็ด หา <c oughs> แต่ว่าเขา่พู้จักวิธีตัดวิธีตัดเขาต้องเฮียนเน่เขาบุเสียงงินเขาก็คนได้แหละแล้วเขาพูดจักว่าความละเอียดของเส้นได้เส้นได้แต่ละคนน่ะแล้วก็จักเวลาเขายิ้มเขาก็จะพู้จักเด้ว่ามันมันมันปวดมันหนีบมันยังมันนะมันถีบมันอนีบยังบ่แม่ดแล้วก็ซาเซนได้มันงาะมันยังเขาก็จะพู้จักแต่ถ้าคนบ่ได้เซ็กความละเอียดอะไรจะพู้จักหยิบขดๆเรียวๆคืองูลอยเลยก็ผ่านไปนะบางคนนะ แต่คือเกี่ยวกับจัางเนี่ก็เป็นเบแบบจักคัดของไม่่เจ้าคัดของเขากรสีแบบว่าหาสร้างาว่าถมาช่จ้าเป็นลายเขาก็เห็นเองนะมนไปน้ำมเขาก็สีปับเส้นได้เป็นยามห้มันงามจ้างใหญ่จ้สวนในา่จะมีสามโตสี่โตค่ะโอ้สี่โตเนาะโดยมันก็เที่วไปอมเดยค่ะคือสาวใหญ่นี่ห้าแบบสอนคนพอมันี่แหละมีอนเพราะมันสอนโดยสอนหลักฐานคือพ่อไม้ก็คือ ให้เขาหูซักพอ,อบางคนแบบว่าเห็ดไปเลยถ้า <c oughs> เริ่มต้นแบบ คนเป็เป็นจักดีเลยนามาเฮียนคูณสายหักคือการบอกคุณสายคู้ชายก็หักคือการสะโพอ่อนๆอืมแต่คือเบาเบาใต้เนี่จากมาเฮียนนี่ครับหักไปใบแล้วพอได้มีแห้งเนาะพอได้เบิ่งผู้เบาหน่อยเพอได้สอดน้าพ่อพอได้ชุนในหนึ่งกับอาวนาะในหนึงก็เอายเลยมาเจอมาเจอผุ้อเห็นไหเนาะแม่แมจะซอนสอนไปทุกอย่างที่บุน ว่ากับเขาไปว่าคือว่าครับสอนเนาะสอนแล้วก็ท้ามันทุกอย่างนะเมื่อวันแต่เลยเปนเพรมื่อวันเต็แป้งแต่มงานเต็มย่างอยังกระเบนว่าจบสูตรนี่จ็ดเดือนอันนั่นก็อยู่ในใบวันสามหกเดือนนั่นเดชนายให้เขาเวลาเขาแต่ส่วนแรกของคนต่างใชาติว่าจบสูตรนี้ออกไปสร้างข้าวเจ้าของได้เลยส่วนแรกเขาไปโดยได้แหละก็มีแต่ว่ามาไม่มาไม่ถามเอาเดชอืมแสดงว่าโบฮูตัวใดก็มาท้าไม่อ แล้วทุกเจ้า,เเาจะสังเกตเมืองนลดขัดสมุนห้านอื่นสิเขาบบหูจักตอานนั้นงานเทามันจะแปลกๆเก็เส้นงเส้นได้เขาก็จ,าาจะบโบหูจักนะ สีแปลว่าเขาเย็นมาเหมืที่กับคูนี่บวชสี่สิดเด้นอ่าแต่ว่าก็คือของง่ายเลยเพราะจบมาต้องทานไน่เนาะเอาน้ำเผื่นพ่อเหมนเด็น้ำคนไทยมาแบบว่าละเอียดกับงานส่งออกอันเมืองนอกประเทศนอกนะแบบนี้นะส่งนอกเลยงานของเผิ่นเด็กก็สัญญาจะเป็นคนเซ็กเด็กนี่ก็ส่งนอกเลยมั้งไงอ่าเป็นคนเซ็กคนตรวจเด็กคนลาไรก็ส่งนอกมาส่งมาได้ยพอกัมากเลยก็คือโมพานเลยแปลให้ยุติโมพานก็คือสิกับมาคืนหรือว่ามาแก้ไขนั่นาะเป็นคนสอนเป็นคนสอนพวกเขาพวกอะไร ป็นคนสอนแต่เรื่องมายิบนี่เฮาก็มายิบงานตัวเองเนาะเรื่องหยิบนี่บ่ค่อยเก่งเท่าไหร่เพราะว่าเปามายก็คือเฮายิบยิบบ่เก่งบ่ไหวเพราะว่าเฮาสวละเฮาจะเป็นคนเซ็กงานส่วนงานกับงานสอนน่ก็คือว่าเฮาเป็นแต่เฮาเฮ็ดบ่ไหววันนี้ซะเออแต่ถนัดแว่าเฮาส้านาเออบ่ฮเฮาเฮ็ดได้เบิดแต่ว่าเฮาเฮ็ดบ่ไหวประมาณคนนึค่ะแต่เปามเฮาละเอียดเนาะีก็หมายเอาเฮาสร้างคนอื่นเอาประมาณนี้นะ แต่ว yeah, yeah. ja ่าเขาาละเอียดเขาหุ่จ uh, ซ hmm. yeah. ักเบิร์ดการขับการออกกันพวกอันนี้ค่ะนะถ้ายเริ่มต้นทะารเริ่มต้นโอ้ยกระตูบแพงมาว่ากันก้อนโอ้แม่สนใาอยู่ในนกบ้าใต้นาะแม่แต่ว่าถ้าโชคไปจากเท่าไหญ่เนี่ยเส้นได้จะละเอียดงามโดยโดย ถึงแม้ถึงว่าเฮาสิเรียนบางทีคือสัญญาเรียนมามันก็หลายอาจารย์เนาะบางคนก็บางทีจบนําอาจารย์สิบ่ว่าบ่งามเขาก็อาจจะคิดว่าโอ๊ยบ่งามบ่ดมาต้นบัเลยเออแต่ว่าเฮาบ่ได้เป็นคือเขาแต่นักเรียนเนาะในห้องเนาะก็คือเจ้าแหละที่1หมดบ่บ่มีเด้อเฮาอ่ะนะมัน่มีคนนึงที่1เนาะเออบ่แม่นว่าที อยูอาจารย์เนาะคนเรียนคือใหญ่ซอนนี่ก็เก่งกว่าสาใหญ่ก็มีเด้แต่ละคนเดี๋ยวนี้นักทุกิเขาทํางานมากอะไรและแลก็งามกว่าอีกอืมอแต่เขาก็ว่ายอมรับว่าเขาเก่งนี่บ่แม่นว่าได้ว่าการพัฒนาเนาะโดยแบบคือการแม่นคือกันเนาะแม่นคือการทํางานขง้วเนียเนาะโดยอ่ะฝนมาเอาสินแป๊บนึงนะจลูกค้า ดูขาเป็นมาเอาสินมาเอาสินเนาะมาลุ่มเลุดมันนี้เนาะมาีอดกับจะเพนลุงให่เนาะแม่เวียดเข้มาหามีคนถามาลุงใหญ่คือเหนมาหาเจ้าอ่ะตั่เอฟซีมาแ้ค่ะโดนโนคุอมเห็นลุงใหญ่เข้ามาเลยนะเดอเด้อไปหลายทางเนาะหลายทางทางน้าทางน้แน คือว่ามื่อนี้กระทั่งสาวใหญ่นี่ก็กินข้าวกินน้ำน้ำบอโดยกินมาแล้วอย่าหวาอย่างหมู่ท่านกินข้าวกินน้ำเนาะลูกไปใช้หนึ่งลูกไปห้องนี้แหละเด้อบ่ายโมงเนี่ยคือว่าทางใหญ่นี่ก็หาเงินเก่งเนาะจักขายเครื่องแน่จักเิีบเสื้อผ้านแน่เนาะเอาเวลาแม่เลี้ยงเดี่ยวเดี่เทาก็ต้องทำบหานมันมีเจ้าสิพอนน้ำพายเขาพราแม่เทาก็บบุีเนาะก็ต้องแบบแบบคุ้มตนเองเด้อ พอไะไรเนาะพออยู่นอนถ่วงงานอยู่แล้วมันเนร้าไปงานเนาะไปงานนงงานดองกะแจ้งอยู่แต like ่ว่าไปขออนุญาตขึ่นเดียว่านอยขอนอนก่อนเนอะประมาณตีหนึ่งตีสองหน่อยจังตื่นไปกะนอนเลยละมันแบบว่ามันเฮากินเบียร์กินอย่างเละเด็แต่ว่าเฮาตั้งใจไว้าจะมือเศร้าแล้วจะได้เขาก็ต้องไปเด็นอนะ ไปแล้วก็โผผักโผลนตั้งสายตาจนฮอตี๊สองเปยังอะไรก็ตื่น,นอยานี้อ๋อมาตีตอนอนในคนทเทศอยู่กับนอนเลยนี่แล้วไปแล้วขออนุญาตเดี๋ยวว่าขัน้อยเมามันหลายงานเนาะกคจะนอนรับไปสนใจเนาะ <c oughs> มองง่ายๆก็คือเองาไปว่ะ <c oughs> เขาตั้งใจไปเด้อเป็นยังเพราะว่างานดองงานวันเขาก็ต้องไปซอยเขาได้ทิ้งทิ้งทีรับมันก็ในใจเขาอ่าถึงวันงานบุญก็อยู่ในใจเขาตลอดเด้ถึงเขาติดไปในได้เขาก็ไปรับไปนอนกับยาเขาตั้งใจไปเด้ออย่างคือการเท่าใจเขามันหดอยู่แล้วมูอใดกับเขาติดไปนอนอยู่ใได้ก็เขากใจเขาก็ยังหนึบอยู่แล้วพุทโธพุทโธตลอดเด้อของง่ายๆซะเขายังมีใจบุญอยู่นั่นอยู่แล้วไปนนอ แต่ตัวนี้ห้าสิปะกับหัได้เด้สิะมีงานดวงงานดองก็ไปทุกงานเลยอ่าสิบหกินกันแล้วนะก็ได้ไปคือเก่าก็ถือว่าโอ้ยก็ถือว่ามีบุญได้คนนึงตรงนี้ก็มีงานหลายเนาะงานงานเนาะมี้านหลายพอสมควรงานดองมอเยมีทั้งงานดองงานบุญห้ากับไปรวมทุกงานถึงช่วงมันช่วงนี้เดลยคือว่ไปอลไรลุงไงกับว่าอยู่บนนั้นว่าจะใส่จะมาได้ใส่คำแน่เลยเนาะ ไปเริ่มมูนาไปไปเพราะว่าเฮากะไปมันก็ดีเด็กสมบูรณ์พระนักดีเฮาต้องแปลว่ามาอยู่บ้านเฮาตั้งแต่มีเธอหนึ่งเนาะสุดท้ายเพิ่นจะมีอโหสิกรรมให้หมดเด็กเพรว่าพื้นว่าเวลาทอนเหี่ยวพื่อนมาซีนีนะเพิ่นเออเพิ่นสิให้เฮาขออาวุโสกรรมเด็กแล้วเพิ่นก็ไปว่าสิบห้าหูหลายตนนี้หานนะเฮาก็ได้โคมพมากรรมเพิ่นไปแบบว่า ขอพิดยังมาแต่หลายอย่างันเดงเออถ้าผู้ใดที่แบบว่าบุญยังหลายอยู่ะนะมันกระซิเพิ่มขึ้นเพิ่มขึน้นเนาะแต่คือสัง่กบมันขาดตอนลายพูดแล้ว <c oughs> แล้วเขาก็เลยแบบว่ามันกระิบซาเนี่ยพหักของมันถะนะถ้ะผู้ใดที่คอือพวกเจ้าเนี่ยยังบุญยังหลายอยู่ยังต่อขึ้นไปเรื่อยๆแต่เขาไปต่อนิดหน่อยมันก็ขึ้นเอาขึ้นเอาเลยคือว่าเขาเหตุยังมันก็ขึ้นง่ายวันนี้ซักเพิ่มเนาะเพิ่มขึ้นง่ายคือเจ้าเหตุยังนี่ก็แบบว่าง่ายมากง่ายมานะวันนี้นี่ซะ เออแบบว่าทำบุญเขายังมีอยู่เด้แล้วเขาต่อเพิ่นตอนนั้นฮะสมมูรณ์ทันทีแล้วเพราะว่าเพิ่นสูตร้อยแปดเด้เบิ้ลขึ้นสอดแจ้งถ้าเขาเห็ดได้นะเขานั่งให้มันได้รถมือนันมือเดียวมัต้องวนวายน้ำไผ่หมดคืนสอดแจ้งเนาะอืมบแล้วมาเ้าต้องมีใจมืงเหมืนปล่อยวางอย่างเดียวเลยสุเจ้าอยากได้นะใดไวค่ะนดได้ด้วยว่ารอบแจ้งมากหรือว่าเห็นเพิ่นยิงปุกอย่างนี้เพราะว่าเพิ่นธุ์นั้นเด๊ หบแจกมาห้เฮาเป็นกาซีไอสุไหหล่าแั้วนะเอาอุปกรณ์มีพวกเป็นไเนี่ยนี่น่ะแหละมันก็มีบางบ่อนบันคือการเล้ยแต่ว่าในการสมบ์บานี่แบบดีที่สุดนะดีที่สุดน้างานที่เราสบดถ้าเราลสุดลอยไปคือว่าเฮางบ่ว่าแนวในบอดี้ก็ได้แก้ไปหลายอย่างอยู่ในนี้่นะ คือว่าอิ่มบุญอิ่มมุกอิ่มใจเนาะถ้าเขาทำบุญเนาะส่วนายแบบชาวใหญ่เขาจะให้มันได้ทั้งเก้าวัดคุณได้แบบเนี่ยคือแบบว่าชาวใหญ่ฮันเพรง่ายงชาเขาขาดมาหลายนะบุญเนาะเขาต้องไปต่อเขาต้องเพราะว่าไงคือมันตายเลยค่ะเด็กเขาต้องเริ่มปลูกใหม่แบบต้นไม้เนาะแบบมันเหี้ยมันเหี้ยเขาเนาะตายแต่บางคนยังเป็นอยู่เด็กบางคนเนี่ยเขามันบุดดวงบุดบุญบุคือกันเด็กถ้าเขา ต่อขึ้นไปโดน้ำขึ้นลำกระขึ้นแล้วโดน้ำหรือว่าเสพผุนเสพพุยเนาะบางคนมันเป็นต้นอยู่แต่บ่มีดอกเนาะบางคนมันมีดอกแต่บ่มีหมากเพิ่มก่อนไปนิดเดียวมันก็ขึ้นเอาขึ้นเอาวันนี้คะแต่ว่าต้องออกมาจากใจท้เลเดินออกมาสวยงามเนาะออกมาจากใจท้เด้อจำเหตดจำมันจะออกได้บ่แม่นซีเซ่สี้ยงซื่อๆได้เสียเสี้งก็แล้วแต่เจ้าเนาะวันนี้มันออกมาจากของของเจ้าเองเด้อเนาะคือสายนายว่เอ้านี่ว่ะ ใหญ่ไปร่วมหลายงานอือเป็นพอว่างานบุญงานกระิ่นงานสมโภเนาะจะเป็นสาใหญ่ไปร่วมเลยนะนาะคือว่าเฮาต้องบบาตั้ใจเฮ็ดจัแน่เฮานี่เไผสิเว้าก็ยากเขาแม่นแต่ว่าอยู่ที่ใจเฮานี่ดีหรือฮ้ายแม่นบ่ล่ะเดวอือคือเขาเว้านี่ก็อื้อหืออันกินเบียร์จนเมาแล้วจังไป แล้วแล้วแต่เขาเนอ่ามันเป็นบุญเขาตั้งใจอยู่แล้วตั้งแต่สาวสาตั้งแต่เมื่อคือตั้งแต่เมื่อที่เขาหูจักว่าเออนนิบางคนไม่เมายังไม่ไปใช่บางคนหูจักนอนดื้อหรือที่ว่าบางคนหูว่าไม่ได้ไ่ป่ะแม่แ้วบางคนที่ไปนะกันยังใจยังถี่ไปกินเบียร์อยู่อีกบางทีเนาะอ่าแต่เขานี่ใจเขาอยู่กับบุญกับวัดอยู่แล้วเต็มที่แล้วอันนั้นแหละบุญของเขาแล้วไม่ไม่แ้วมันคือซาญังแคบๆตัวนั้นแหละมันสีผลของเขาเด็ดสบายใจอ๋อ อันนี้นี่ยมันคนเว้าเนาะมักับความจริงมันต่าง,างกันมันความจริงมันมีจิตใจเฮาเพิ่งทุกคนเ,คเอ้ยประมาณนี้ทุกเจ้ากคือมีบุญสำนีกสำนีกแล้วจะต่อขึ้นต่อขึ้นเอืม จมาแห่งบุญลายเปเาเนาะงเอน้ําอะไรยามฮูดเข้าไปใช้ปุ๋ยดีๆ่นีงามๆเนาะเออแต่ว่าต้องออกจากใจแท้ๆเด้อท่าไมครับาไมก็สิเฮียคนี่เอสิเฮีย่นแหละเออเฮียกิด้ก็ดีเาว่าเจ้าก็สิได้น้ําใส่ปุ๋ยดีเด้อเฮาเอาท่านเนาะลุงใหญ่เ่าเอาท่านนะอ่า่นเฮามีแต่ว่า มั่นใจเจ้าของว่าเออมีบุญแล้วมันอแก่สิบโเฮ็ดบุญอเลยแต่ว่าเฮาหูซื้อว่าเออตัวเฮาไม่มีบุญแล้วเอาแตพยายามเฮ็ดของความบุญเนาะของขึ้นแต่วีใน่าวว่ะเฮาเนาะโบเคยใส่บาตรโบเคยหยาดน้ำแต่ว่ารวยเอารวยเอาแต่กระยามันเพราะว่าเป็นในศาสตร์นี้อ่าแต่ว่าศาสตร์หนาเดี่ยเฮาอย่าโมทันหูเนาะว่าเฮาที่เกิดมาเป็นอย่างเออเป็นต้นนนหรือเป็นตัวคนแต่ว่าเฮาตอนนี้ศาสตร์นี้เฮาเกิดมาเป็นคนแล้วแต่ว่าขอให้ทำความดีเนาะทำควศาสตร์นี้เดี๋ยวว่าเกิดมาเป็นคนแล้ว ในหน้าตาสำนีเราแต่สีเอาสำนัยและถือว่าดีที่สุดแล้วหน่อนึงเนาะว่าเกิดมาเลยไหวมันเดือดร้อนผู้ใดกะพอเนาะแมเนาะว่าตอนนี้ก็บชัเฮาเกิดมาในกับสมบูรณ์แบบนะเนาะหน้าตาดีครบแล้วมิเตเฮาต่อขึ้นไปเรื่อยๆต่อขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเฮาก็สิมีดีต่อไปเรื่อยๆได้ไหมทางหน้าอันนี้เป็นม่เลยฮัลโหลทางชั้นใหญ่ยังบอกว่าให้เห็นออกมาจากใจโลดเป็นอะไรเป็นอะไรเรื่องในวัดนี่นะเห็นแล้วหรือเปล่า ในผัดนี่ก็อยากขอนั้คือกันแหละเพราะว่าบางคนกะเนาะเพิ่นกะข้างแล้วตอนนี้เนาะเพิ่นเฮ็ดนางก่อนอยู่ในผัดนี่แหละแม่ก็อยากเดีอยาจะให้ลุงใหญ่ซอยเนี่ยแล้วก็ยจะให้เอฟซีแต่ละคนเนาะซอยสายนี่เพราะว่าข้างแล้วบ่มีล้างขาเนาะอ๋อเพิ่นเพิ่นเฮ็ดแนางอยู่วัดน่ะทางสอยกุตติหิ่งหิ่งหิ่งคูบาเพิ่นมาอยู่สร้างอยู่ซาหฮะนะสายกะเดี๋ยวเฮ็ดกุฏิให้ครูบาเพิ่นว่าใหม่เนาะไม่เห็นพบวาบ่มีกุฏิให้เพิ่นอยู่แต่ตอนนี้กะ เพิ่นดุดเน,ะนาะสใหญ่กะแผลนําคุณใส่บุญเนาะผู้ใจบุญกะตอบว่าทีแรกเพิ่นกะว่าที่แรกผู้ใ่บุญนะถ้าเขามาว่าชิซอยอยู่ชิซอยอยูแหละกะแต่ว่าเพิ่นบอกว่าักเป็่นอะไรเงี้ยเพิ่นบอกว่าวุ่นวุ่นอยู่แต่ว่าวกะสใหญ่กะพยายามแผลอยู่นะอยากซอยอยากให้เพิ่นแล้วอันคิดเม,มื่อก่อนสใหญ่ว่าเมื่อก่อนกะมี หรือว่าพยานที่มันอุปนาซอยกันเนาะหรือว่าทําบุญเลขบัญชีเลขบัญชีทางสัญญก็บ่ได้เนาะโอนไไทยเนาะอือกันมีแต่เลขบัญชีสัญญไปเอาแต่ละเทื่อหั่นแหละว่ามีทางบ้านเพิ่นหั่นแหละอพวกในก็นาตัวนั้นเด้่นว่าอยอยแบบว่าฮู้โอนโดยตรงนะแม่นโอนโดยตรงก็คือเอาอันเลขบัญชีนําเทาใหญ่ไ่ปคนไปเอาได้อ้าวได้แบบนี้หั่นเด้ว่าเฮาสิเอาเลขบัญชีสญไว้โดยม่แเอาอเลขบัญชี หรือว่าองอะไรบ้างอยากมาซอยสมทบซอยก็ยังไม่ฝ่ามันที่เนาะนอหันหลังคาแล้วตอนนี้เนาะคาวยู่ตัวนี้ค่ะเพราะว่าเพื่อนอันหรือว่ากุติเพราะได้ให้ทางงานยาคูบันยูเนาะดอันนี้ยาคือบ้านใหม่คูบ้านใหม่แหละคาว้าโบได้อันนี้แหละเพื่อนบุญอยากอยู่นะเพื่อนบุมีบอนผาให้อยู่เด็กแต่ทางงานหมู่บ้านนี่แหละให้ซอยกันให้ซอยกันนี่ยนะระดมกันเลนะกุติหลังเก่าเลย กุฏิหลังเก่าแล้วมันอยากคูคุอันเดีวเผื่อเดียบริยากงยู่มันอยากลมๆมาให้เนี่มันเก่ามันเป็นไม้ทั้งเทึ่งเลยเผื่อยาวโดยแล้วบ้านนี่แหละกะทางอันพ่อบ้านนายบ้านเพิ่นเนาะแล้วกะทางอันส่าพันธไม่ยิ่งเพิ่อน่ะนะเพิ่นก็เห็นซอยง่ายและซอยร้ายนะเราเป็นแหล่งน้ำอยู่นะถูกไหมซอยง่ายเราเอาง่ายแต่บรได้มีร้ายแต่ว่าหมักซอยวันนี้นี่สักบางคนเผื่อมีร้ายแต่ว่าบดิซอยก็คือเอาง่ายๆก็คือหาคุณหมักบุญอันนี้นี่สักเนาะอืมเอาง่ายๆซอยอ่า เ้าคูมักมันจะถอยกันแน่นะ no, no. อยากเห็นมันแล้วห <No. S 1> ลังคาแล้วนุง่งใหญยแต่ยาก no, no, no. เออถ่าว่า สนายกับเพ่ไปผู้ใดเอฟซีดีทักเขามาหันเด้เพ่กันเพ่กันแน่ยเออหรือว่าผู้เล็กผู้หน่อยกรับเพรว่ากันเนาะใจวืเพว่าทำบุญเนาะเพราะฉะนั้นสักแม่ว่าไม่ก็เล้วให้เล้วก่อนอันสรย์ชงการให้เล้วก่อนอันเล้วก่อนอันคนโตคนนะย้ำคนนะเมนน้อยฮะฮะคือว่าหลุนโบสมควรญเลยเนาะต่างเ้องกับสิให้ทั้งสาวใหญ่เพิ่นพักพรหรือว่า อันนั้นก็น้ะเดือเปิ้ลเหมยแห้งเน่ยในเบ่งถ้งเปิ่นกับโปสบายนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอวยกอ้ยโ้ยโอ้ยโแบบโ่ายโอยโอายอ้แโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอรยโอ้ยโงบ้้ยน้้านี่มีแบบเป็นตายยยออย้้บ อีบออินใจนําแ่นะๆเนาะแม่เิต่อมาทางช่องเาก็ได้นเว่าทางใหญ่เพิ่นอยากอยเอเนาะสามารถติดต่อมาหาพวกเฮาเนาะโดยโดยเบลขบให้เออพวกเฮาก็สิได้สื่อสารทางหรือว่าทาง้ใหญ่เพิ่นก็ได้เนาะโดยโดยโอ้ยอันนี้ก็ขอบใจเนาะโอยท้ใหญ่เนาะโดสบายดีเนาะโด โอเคพ่อแม่พี่น้องถ้านี้บ่ท่าก็สิได้ขอโทษจบคลิปดวงเพลงตท่นี้เด้อถ้ามาถามบ่วิพากษ์วิารใดก็ขอโทษขอไปนําพ่อแม่พี่น้องถ้านี้บ่ถาก็สิได้กลับนมาสบายดีสบายดี